ไปดูกันต่อนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของการตอบโจทย์ให้กับลูกค้ากันบ้างค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยนะคะ Smile Exclusive Dining on Pruek Cruise ค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนโดยเมืองไทยสมายคลับ ร่วมกับไอคอนสยาม เชิญสมาชิกเมืองไทยสมายคลับ ในระดับสถานะ The Ultimate ร่วมเดินทางสัมผัสประสบการณ์เหนือระดับล่องเรือดินเนอร์ดื่มด่ำความงามของแม่น้ำเจ้าพระยา บนเรือยอชต์ส่วนตัวสุดหรูพฤกษ์ครุยส์ในกิจกรรม เมืองไทย Smile Exclusive Dining on Pruek Cruise โดยมีคุณนิรัตน์บูชาสุขรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ให้การต้อนรับและเปิดงานนะคะ ในขณะที่คุณอุมาพันธ์เจริญยิ่งนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี และรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ เทคนิคบริหารความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่อความรักและความห่วงใย ผ่านการวางแผนทางการเงิน พร้อมกิจกรรมสุดประทับใจค่ะ สมาชิกสามารถติดตามรายละเอียดการเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ Exclusive Event and Special Campaign และเอกสิทธิ์เฉพาะสมาชิกเมืองไทยสมายคลับ ในระดับสถานะ The Ultimate และ Beyond Prestige ให้กับสมาชิกได้เลือกอิ่มเอมเหนือระดับกับประสบการณ์สุดพิเศษเพิ่มเติมได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรไปได้ที่ หนึ่งเจ็ดหกหก กด สี่ เมืองไทยประกันชีวิต หรือศูนย์บริการลูกค้าทั่วประเทศด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมน่าสนใจนะคะสำหรับสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับค่ะ คุณผู้ชมที่เป็นสมาชิกอยู่ อย่าลืมโทรศัพท์ไปสอบถามกันได้นะคะ
ค่ะ